ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับตัวเลยเข้าสู่ช่อง easyman อีกครั้งหนึ่งนะครับ และวันนี้ครับเราก็เข้ามาอยู่กันในเกม Black Clover M Rise of Wizard King และวันนี้นะครับผมเราก็กลับมาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นอีกเช่นเคยครับ แล้ววันนี้ครับผมจะพาเจ้ายามิซุกุฮิโร่ครับหรือว่ายามิ Ceremony ร่างเขียวนั่นเองนะครับไปลุยนะฮะ พี วี พี ครับแบบจัดทีมระดับรถแห่นะครับผม <laughs> ต้องบอกว่าภัยพิบัติระดับรถแห่นะครับ ตรงนี้นะฮะเราจะจัดทีมแบบโอ้โห rush damage โถม damage รัวๆนะครับแล้วมาดูว่ายามิเนี่ยเวลาเล่นกับทีมรถแห่เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมแต่ก่อนเริ่มกันครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับโอเคครับก่อนที่จะไปจัดทีมแบบรถแห่ลุย พี วี พี ยาวๆเนี่ยนะครับเราก็จะพามาดูในส่วนของอุปกรณ์ก่อนนะครับเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยคลิปที่แล้วผมลืมรีวิวนะ <laughs> ลืมรีวิวตัวอุปกรณ์ล่าสุดนะครับหลายๆคนบอกเฮ้ยพี่ลืมรีวิวอุปกรณ์นะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นนะฮะในส่วนของตัว damage เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพัน นะครับเหมือนที่ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับอัตรา critical เนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ damage critical อยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาดูในส่วนของประดับกันก่อนประดับชิ้นแรกครับเราบวกแปดมานะครับออฟรองเนี่ยเป็นตัวของ damage นะครับแล้วก็ใส่เป็น damage critical นะ หกจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ มาตรงนี้ครับเป็นพลังป้องกันครับออฟรองเนี่ยเป็นอ่าตัวของ damage นะครับ เอ ที เค เนี่ย ห้าจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับมาตัวนี้ครับในส่วนของแหวนเนี่ยก็จะเป็น damage critical นะครับแล้วก็ออฟรองเนี่ยเป็น หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ สำหรับตัวของ damage เอ ที เค นั่นเองนะครับเน้นเป็น damage แบบเยอะๆเน้นๆเลยนะฮะมาดูชิ้นแรกกันก่อนชิ้นแรกนะครับเราใส่เป็น เอ ที เค ครับแล้วก็ออฟรองเนี่ยค่อนข้างสวยเลยครับเป็น cri damage ครับ เจ็ดจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี critical นะครับอัตรา critical เนี่ยอยู่ที่ สิบสองจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับมีตัวของ Magic Attack ครับอยู่ที่ สี่จุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับชิ้นต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของออฟรองเนี่ยเป็น สี่จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับ เอ ที เค ครับมีอัตรา critical ครับอยู่ที่ สิบสองจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น เอ ที เค กับ เอ็ม เอ ที เค ครับระดับนี้เลยชิ้นที่สามครับเป็น damage critical เนี่ยไม่ได้มีนะแต่ว่าอันนี้เป็นอัตรา critical นะครับ สิบสองจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีต้าน cri นะครับอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ครับแต่ว่าชิ้นชิ้นเนี้ยค่อนข้างพิเศษครับออฟแถวห้านะครับออฟแถวห้าเนี่ยจะบวกอัตรา critical สิบสามจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับในกรณีที่เพื่อนๆเนี่ย awake ตัวของอุปกรณ์เนี่ยครบนะฮะทั้งหมดสี่ดาวแล้วนะครับคุณก็จะปลดล็อกนะครับในส่วนออฟรองนะแถวที่ห้าเข้ามานะครับอันนี้ผมสุ่มได้อัตรา critical สิบสามจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้สวยมากเลยสำหรับชิ้นนี้นะครับชิ้นนี้ก็จะเป็นอัตรา critical รวมๆกันเนี่ยเกือบเกือบ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะชิ้นเดียวแบบแน่นๆเลยนะครับหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยพี่ทำไมอัตรา cri แม่งขึ้นไปหนึ่งร้อยแปดวะนะครับก็เพราะชิ้นนี้นี่แหละนะครับมันบวกเยอะมาก ต่อมานะครับเป็นตัวของอ่าออฟรองครับเป็น ห้าจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage เอ ที เค นะครับแล้วก็มีอัตรา critical ครับอยู่ที่ สิบสองจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ชิ้นนี้ครับเป็นตัวของอัตรา critical สิบจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีของ Attack ครับ ห้าจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ครับรวมถึง Base Stat ปกติด้วย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับ มาตรงนี้ครับก็เป็นอัตรา critical สิบจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็มีตัวของ เอ ที เค เนี่ย เจ็ดจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตามมาด้วยตัวของ เอ ที เค ครับ สิบ อ่า หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ ต่อมานะครับชิ้นสุดท้ายนะฮะก็จะเป็นออฟลองเนี่ยนะครับเป็น เอ ที เค หกจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ damage critical เจ็ดจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีตัวของ เอ ที เค หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ครับรวมถึงตรงนี้ด้วยนะครับ damage ต้าน cri ครับ เจ็ดจุดสี่เอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคครับก็เป็นประมาณนี้ฮะสำหรับรีวิวนะครับตัวอุปกรณ์ยามินะครับต่อมานะฮะเดี๋ยวจะไปรุยนะครับ พี วี พี กันเลย รถแห่นะท่านผู้ชม <laughs> หลายๆคนบอกงงว่าเฮ้ยแม่งรถแห่อะไรวะพี่ งงว่าเฮ้ยรถแห่มันมาจากอะไรวะนะครับก็จะเป็นทีม boost speed นะเน้นความเร็วนะครับแล้วก็มี combo ครับกับเจ้าชาร์ลอตแดงนะครับในการที่จะตีติดนะครับตัวของ passive debuff ติดตรานะครับพอติดตราเสร็จแล้วเนี่ยถ้าตัวละครตัวนั้นเราตีตัวละครที่ติดตราตายเนี่ยนะครับเราจะได้ turn เพิ่มหนึ่ง turn ทันทีนะครับก็จะเป็นทีมรถแห่แบบนี้นะฮะซึ่งทีมรถแห่จะประกอบด้วยครับหลักๆคือชาร์ลอตขาดไม่ได้เป็นตัวสำคัญนะครับต่อมาเป็นฟินลันนะครับแล้วก็เป็นยามิเขียวนะหรือว่ายามิ Ceremony ของเรานะครับในสองตัวที่สามเนี่ยนะฮะจะเป็นตัว damage รองอย่างเจ้าอ่าโนเอลร่างชุดว่ายน้ำก็ได้หรือจะเป็นตัวของจักรพรรดิเวทมนต์ก็ได้นะครับในกรณีที่เราคิดว่าเจ้าฟินลันเนี่ย boost speed ให้กับทีมเราแล้วได้เปิดก่อนนะครับคือทีมรถแห่เนี่ยมันเป็นทีมที่โคตรจะเบาเลยนะท่านผู้ชมถ้าเราโดนเปิดก่อนนะ speed สู้ไม่ได้ก็เตรียมตัวตายได้เลยนะครับเพราะว่ามันมันเบามากนะครับมันไม่มีตัวแบบเพิ่มตัวของ buff เกาะ buff อะไรไม่มีเลย heal ก็ไม่มีนะครับท่านผู้ชมเราก็ต้องใส่มาเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองเล่นสองแบบนะครับห้าดาบแรกเนี่ยผมจะใส่เป็น damage รองนะครับคือตัวของมาโฮเตนะจากพัดเวทมนต์นะครับแต่ว่าอีกดาบหนึ่งอีกดาบหนึ่งนะฮะห้าดาบที่เหลือเนี่ยผมจะลองใส่เป็นวันทอสนะครับมันก็จะเป็น combo คู่หูวันทอสฟินลันนะแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะลองใส่ดูนะ อ่ามาครับเกมแรกนะท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นไงกันบ้างครับอีกตัวหนึ่งเนี่ยมันปิดตาอยู่นะเราก็ต้องลุ้นว่าเจอตัวอะไรนะครับมาเกมแรกป้ามมาร์หรือเปล่าวะเออดีเรียบร้อยนะครับก็เป็นลาเดสนะก็ไม่ใช่มาร์สนะครับ combo นะฮะก็จะเล่นเหมือนเดิมเลยเร่ง speed เร่ง speed นะครับแล้วก็โถม damage เลยตีติดตาตีอะไรอย่างเงี้ยไป ulti มาก่อนเลยฟินลัน นะครับเพิ่มอัตรา critical อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคดาวดอกนี้ buff มาแล้ว มาตีตรากันนะครับท่านผู้ชมตีตาครับสังเกตดูนะฮะนี่ที่หัวนะท่านผู้ชม นี่ที่หัวนะครับเห็นไหมฮะมาโฮเตนะครับโดนเจาะเกราะนะสองขั้นแล้วก็นี่ครับตราตรงนี้เนี่ยฮะตราที่เป็นรูปแบบดาวตรงนี้แหละครับที่เป็นบวกเนี่ยถ้าเราตีตัวของจักรพรรดิเวทมนต์ตายนะครับเราจะได้ turn ฟรีหนึ่ง turn นะครับก็จะเป็น combo นี้โอเคเดี๋ยวเราเริ่มจากตัวเบาอย่างจักรพรรดิเวทมนต์ก่อนเพราะว่าเราได้เปรียบนะถ้าเป็นธาตุสีเขียวไงมายามิลูกพ่อทิมมา เจ็ดหมื่น เรียบร้อยดอกแรกนะครับยามิก็ จะถ้าเล่นทีมเนี้ยนะครับเวลาเราตีตายหนึ่งตัวเนี่ยมันก็จะ stack ตัวนี้ด้วยนะครับนะฮะออก turn ปุ๊บเราก็จะได้ stack ตีแล้วก็ได้ stack อันนี้ stack หนึ่งนะครับเดี๋ยวมาตีกันต่อนะ ดอกนี้เรียบร้อยสี่หนึ่งแสนสี่หมื่นนะครับตรงนี้โอ้โห stack สองแล้วนะโอเค stack สองต่อไปเราเลือกตัวบอๆก่อนเราเลือกตัวบอๆก่อนเราเลือกชาลอตแล้วกันเอ้าไม่ได้ชาลอตนี่หว่าโอ้ยลืมไปว่าไอตัวของจักรพรรดิเมื่อกี้มันมันไม่มีตีตรานะตอนมันตายนะเราไม่ควรจะทำแบบนี้ <laughs> เราเล่นผิดเราเล่นพลาดไม่เป็นไรไว้ก๊อกสองไว้ก๊อกสองยังมีตีตราอยู่ยังมีตีตราอยู่เออโถไม่แตกว่ะ <laughs> โอเคมาดอกนี้ ultimate skill ไปเลยนะครับตอนนี้ชาลอต ultimate skill แต่ถ้าจริงๆชาลอตเนี่ยเราใส่แบบ combo ตัวอ่า support ก็ได้นะตัว support ก็ได้นะครับหรือว่าตัว damage นะใส่คู่กันมานะครับโอเครอบนี้ครับ ultimate skill จาก จักรพรรดิมนนะครับใส่ไปเลยดอกนี้ บ้ามหกหมื่นหนึ่งโอ้โหเกือบว่ะเรียกว่าเกือบว่ะโอเคดอกนี้ ดอกนี้นะครับ stack สองนะฮะเมื่อกี้เล่นพลาดไปตรงนี้ stack สองเรา ทิมไปก่อนจังหวะนี้ <laughs> เรียบร้อยห้าหมื่นแปดตีตรานะครับโอ้โหแล้วจิ้มจิ้มจังหวะนี้แสนหนึ่งโอ้โห ตอนนี้ stack สี่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ turn ต่อไปฮะเราจะผ่ากลางหัวนะท่านผู้ชมเราจะผ่ากลางหัวชาลอตกันโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่ายามิสุคุฮิโร่ครับหลังจากเก็บ stack จาก combo นี้ฮะรถแห่ครับโอ้ได้ stack โคตรเร็วนะปกติผมต้องรอประมาณสองสาม turn สี่ turn อะไรเงี้ยกว่าจะได้ stack นะรอบนี้ได้ stack เร็วมากเลยนะครับเพราะว่าเราเก็บมาจากตัวที่เราแบบ combo อ่ะเออ combo รถแห่โอเครอบนี้นะครับมาแล้วฮะเดี๋ยวมาดูกันว่า ยามิสกิโร่ครับผ่าดอกแรกเปิดเกมมาเท่าไหร่ครับใส่ชาลอตไปเลย stack สี่ใส่เมียตัวเองมาตรงนี้พันพันละเมียพันละเมียครึ่งหนึ่งครึ่งซีกปั๊มหนึ่งแสนสอง สลบเหมือนเลยน้องหญิงเรียบร้อยหนึ่งแสนสองหมื่นครับเมียแตกเลยโอ้โห แรงมากแล้วพอเวลาใช้ ulti นะ พอเวลาใช้ ulti stack สี่เนี่ยมันจะรี remake อ่ะมันจะรีรี ulti ใช่ไหมมันต้องเก็บ stack ใหม่นะครับแล้วก็ gen โล่ใหม่โอ้โห gen โล่มันเต็มโล่แน่นๆเลยนะผู้ชมแล้วก็ปิดเกมไปเลยนะครับนี่ฮะ combo ทีมรถแห่นะครับเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวลอง test กันต่อนะว่าเราจะเล่นแบบไหนนะรอบนี้ครับทำได้ไปทั้งหมดห้าแสนสามหมื่น damage นะครับแอสตาปกติแล้วเนี่ยเวลา combo รถแห่เนี่ยเราจะเก็บแอสตาไว้ตรงสุดท้ายนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่แบบมันมันถึกอะมันถึกมันแน่นอะเออเราต้องเก็บไว้ตัวสุดท้ายนะเราตีตัวอื่นที่มาบอกก่อนนะแล้วพอเก็บ stack สี่ก็เก็บ ulti เวลาแอสตานะครับโอเคครับมารอบนี้ฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าเกมที่สองจะเป็นไงบ้างสำหรับทีมรถแห่ของเรา โอ้โอเคเป็นแอสตานะครับรอบนี้ก็ buff ไปเลย ยามิ buff ไปเลยนะครับดอกนี้อ่ะเอาไปเจอยามิฟินลัน buff ไปเลยโอเคตรงนี้ปิดก่อนป้ามโอเคเดี๋ยวค่อยไปเปิดตอนที่มันแบบมี ulti อะโอ้โหรอบนี้เขาเขายัดว่ะเขา buff รัวว่ะเขา buff รัวโอ้โหมีเรื่องมัน buff รัวเลยว่ะ buff รัวจัด buff รัวจัดจังหวะนี้โอ้โห แม่งโดนโดนมาโฮเตแม่งยัดเข้ามาเรียบร้อยกูแตกเลย โอ้โห speed สู้ไม่ได้ครับนี่ฮะทุกคนสังเกตดูว่าอันนี้คือข้อเสียของทีมรถแห่นะคือถ้าเราโดนเปิดก่อนนี้เราแตกแน่นอนครับซึ่งเมื่อกี้เนี่ยทำไมนะฮะผมถึงบอกว่า ถ้าเจอเนี่ยผมเจอจุดอ่อนแล้วผมเจอ pain point ของทีมนี้แล้วคือถ้าทีมเราเนี่ยมันเจอวิลเลียมนะมันใส่ตัว speed ตัวเดียวไม่ได้ครับมันต้องใส่ speed สองตัวนะมันต้องใส่วันทอสมาอีกตัวหนึ่งแล้วก็เอามาโฮเตนะเอาจากวันวนออกนะรอบนี้ก็เป็นวิทยาทานไปโอเคดอกนี้เรียบร้อยกูแตก <laughs> แตกแน่นอนนะท่านผู้ชมแต่มาดูว่ายามิจะได้ไปได้สักกี่น้ำนะมาดูกันว่าไปได้สักกี่น้ำมาตรงนี้โอ้ยแปดหมื่นหนึ่งว่ะ <laughs> เอาแล้วมึงยามิสุกุฮิโร่เอาแล้วมึงกูเจนโล่รัวๆมาดิเอาเอามาดิ แอตตาอย่าแรงแอตตามึงอย่าแรงกูมีโล่แอตตามึงอย่าแรงกูมีโล่ใจเย็นๆน้องชายอย่าเพิ่งตีกูโอ้โหมันดูดว่ะ เชี่ยมันดูดว่ะมันดูดว่ะทุกคนเอาตีท่าสองก่อนตรงนี้ติดเลือดไหลปะวะโอเคติดเลือดไหลเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวรอ regen แล้วมี stun อีกมันดูดครับโอ้โหมันดูดผมนะ เชี่ยถ้าไม่ดูดผมนี่ผมเอาไอ้พวกแบบชาลงชาลอตแตกไปแล้วนะท่านผู้ชมโอเคครับรอบนี้มันปั่นนะถึง turn เอ้ยมึงอย่าแรงมึงอย่าแรงน้องชายเอ้าโหมึงติดต้นไม้เรียบร้อยกูแตก <laughs> โอ้เจนโลมาแต่ว่ามันติดต้นไม้โอ้โหแม่งเอ้ยโดน debuff ทุบมันหนึ่งทีโอ้โหมันเอารัวว่ะมันเอากูรัวเลยจังหวะนี้มันเอากูรัวเลยมึงโอ้โหดูดดิปะเนี่ยยังไม่ provoke นะตอนนี้ยังไม่ provoke provoke มึงขอกูตีบ้างเหอะจริงๆขอตีบ้างเออขอกูตีบ้าง stack เท่าไหร่แล้วเนี่ย stack สองใช่ปะทิมทิมแวนเจนทิมแวนเจนมาก่อนแสนสาม <laughs> เราได้ speed เพิ่มเอาแล้วมึงได้ speed เพิ่มแบกแบก <laughs> สลบเบือดเลยน้องหญิงแสนสองเรียบร้อยเรียบร้อยมึงโดนกูเอาไงดีวะเนี่ย stack สี่ stack สี่ไงดีวะเนี่ยเอาไงด้วย ulti เลยวะ ulti ตายปะวะไอ้เชี่ยมันมีโล่ว่ะเอาไงดีวะทุกคน มันมีโล่ว่ะต้องต้องวัดเลยนะคือถ้าผมทีมท่าหนึ่งถ้าผมทีมท่าหนึ่งไปเลยถ้าไม่ถ้าไม่ตายผมก็ตายอยู่ดีนะงั้นผมวัดที่ ulti เลยกันนะเดี๋ยวต้องขอดูก่อน ulti damage เท่าไหร่วะ stack เพิ่ม สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะเป็น สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะส่วนท่าหนึ่งโอเคกู ulti เลยแล้วกัน <laughs> มากูวัดเลยแอตตาโอ้โหตัวเดียวแบกทั้งทีมอ่ะใช่ปะเนี่ยยามิสุคุฮิโร่ก้าวข้ามขีดจำกัด สลบเบือดไหม ก้าวข้ามขีดจำกัดแอตตาล้างปีศาจผ่ามาจังหวะนี้แป๊บ แตกเรียบร้อย <laughs> โอ้ยามิยามิสุกุฮิโร่ใครบอกว่าแอสซ่าแม่ง bug กู bug กว่าดูตัวเดียวแบกทั้งทีมอ่ะเอาดิห้าแสนเจ็ดนะท่านผู้ชมคิดดูละกันโอ้โหใครเห็นก็ว่าตายแต่กูยังรอดว่ะ <laughs> เรียบร้อยสลบเหมือดสลบเหมือดยกทีมเรียบร้อยแอสซ่าก็เอาไม่อยู่นะฮะจังหวะนี้โอ้โหดูมาโฮเต damage ศูนย์ศูนย์ศูนย์หมดเลยก็โดนเปิดแตกก่อนเหมือนจะแพ้แล้วแต่ว่าสร้างปาฏิหาริย์ว่ะ นี่ไงใครกูจัดยามิกูไม่ ที เอส เดี๋ยวให้รู้เลยนะหนึ่งเก็บสี่เอาดิโอ้โหไล่ทิมหนึ่งเก็บสี่ โอ้โหเดือดจัดครับนะครับมันไม่มีทีมไหนที่จะชนะทุกทีมทุก meta ครับเกมนี้มันสมดุลมากนะท่านผู้ชมเราเล่นทีมนี้เราก็ต้องแพ้ทีมนั้นนะครับเล่นทีมนั้นก็แพ้ทีมนี้นะสลับกันไปเรื่อยๆนะครับรอบนี้อ่ะเดี๋ยวรอบนี้ครับผมจะลองใช้ท่าสองนะครับ boost speed แล้วก็ boost ความแรงนะครับ attack ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับยามินะครับเพราะว่าจริงๆผมดูแล้วเนี่ยผมได้เปิดก่อนเกือบทุกตัวนะผมก็ไม่จำเป็นต้องใช้ท่า ulti นะครับเพราะอัตรา critical ผมมันทะลุร้อยอยู่แล้วเราก็เอา damage มาเสริมนะฮะทำให้ damage มันแรงขึ้นนั่นเองนะครับโอเคมาครับรอบนี้มาโฮเต มาโฮเตเนี่ยเออ เอาไปก่อนเลยเอาชาลอตไปก่อนเลย stun ไปก่อนเลยปั๊มมาก่อนโอเคชาลอตเรียบร้อยอ่ะแล้วก็ยามินะครับ stack ชาลอตไปดอกนี้เรียบร้อยห้าหมื่นนะครับดอกแรกแล้วก็ไอ้พวกตัวสีฟ้าเนี่ยเราได้เปรียบเอางัดก่อนเลย แปดหมื่นสี่พัน เรียบร้อยหนึ่งดอกแล้วก็ต่อมา ห้าหมื่นสี่พัน มันโตถึกโอ้โหคาวโนมันถึกคาวโนมันถึกมันถึกคาวโนมันถึกเรียบร้อยโอเคแต่ว่าเราแพ้ทางโตโนเอลนะครับแต่เรายังรอดอยู่นะเรายังรอดอยู่นะเพราะว่าเรามีโล่โอเคนี่ stack เท่าไหร่แล้วเนี่ย stack สามแล้วนะท่านผู้ชมแล้วก็งัดมาเรียบร้อย แปดหมื่นสองพัน สำหรับหมื่นน้องหญิงแล้วมานี้จังหวะนี้ stack สี่เรียบร้อยครับถึงเวลาฟาดแล้วถึงเวลาฟาดแล้วท่านผู้ชมถึงเวลาฟาดใส่โนเอลมาแล้วน้องจ๋ามาแล้วน้องหญิงพี่ขอผ่าสางกลางสักดอก ปาบจังหวะนี้ตายไหมตายไหมอยากยามิตายเรียบร้อยติดคริแตกไปเลยครับโอ้โหเนี่ย โอ้โห damage แกนี่ระยำใจจริงๆนะ damage โอ้โหสี่แสนหนึ่ง <laughs> เรียบร้อยครับ อ่ะชาลอตมันต้องเปิดก่อนนะไม่งั้นเราจะไม่มีตีตรานะถ้าเราไม่มีตีตราเราเจ๊งแน่นอนท่านผู้ชมเราเจ๊งแน่นอนอ่าโอเค buff ก่อนนะฟินลัน buff เหมือนเดิมนะครับส่งท้ายไหวหรือเปล่าวะเนี่ยกูอ่ะไปเลยเพิ่มความคล่องตัวเลยกูเอาเปิดแบบยาวๆเอาเปิดยาวๆไม่บงไม่ไม่ไม่นงไม่ damage แล้วอ่ะโอเคแล้วก็ buff อ่ะ buff มาตรงนี้ติด debuff อือหือ debuff แปะแล้วโอเคยามิกูถึงเวลามาโฮเตก่อนเลยมึงไอ้เหี้ยซ่าซ่าแล้วแสนหนึ่งเรียบร้อยหนึ่งดอกแล้วก็ดอกสองเอาเป็นโนเอลนะโนเอลโนเอลเจ็ดหมื่นห้าเรียบร้อยดอกสองอ่าต่อมาเป็นอะไรดีวะเนี่ยจะเอามาโฮเตหรือเอามิโมมิโมซ่าไม่น่าตายป่าวะ ต้องมาโฮเตก่อนวะต้องยำให้ตายก่อนเดี๋ยวไปรอบหน้าโอเคเดี๋ยวค่อยไปเตรียม stack ต่อรอบหน้าโอเคยามิโอ้โหโดนดูดอีก ฮียามิโดนดูดชิบหายแล้วต้องเอาไอ้ไส้ตายเก็บ stack สี่ต้องเก็บ stack สี่ท่านผู้ชมโอ้โหอย่างนี้อย่างนี้ตีตีมาโฮเตไม่ได้ครับเพราะว่า เพราะว่ายามิโดนดูดอยู่โอ้โหมันมันชอบไปดูดยามิเนาะอ่า อ่ะรอบนี้ตีมา ปื้มมาจังหวะนี้อ่ะ ulti หนึ่งทีลด damage ไปก่อน อ่ะ แล้วไงครับมาโฮเตโอ้โหมันเอาแล้วว่ามันเอาแล้วมันเอาแล้วมันมันใส่หนักมันใส่หนัก <laughs> มันใส่หนักโอ้โหโดนดูดตีนเดี๋ยวนะ stack สามอยู่เลยว่ะสามไม่น่าตายว่ะโอ้แต่ไงวะยังไงเอาตาย <laughs> โอ้ยตายตายว่ะตายตายเฮ้ยตายอยู่เดี๋ยวก็เดี๋ยวนะมาโฮเตกูผ่ามิโมซ่าก่อนเลยแม่งตัวปัญหาผ่าก่อนเลยมึงยามิมึงเจอหัวหน้าหน่วยผ่ามิโมซ่ามึงโดนหัวหน้าหน่วยกระทิงดำผ่าจังหวะนี้ป๊าบแตกไหมสามแสนสี่ โอ้โห โอ้ยามิไอ้เหี้ยยามิแม่งตัวโกงแม่งโกงจัดเรียบร้อยตรงนี้โอ้โหแล้วมีรอบเรื่องมึงตีกูไม่เข้าแน่นอนหนึ่ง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 ก็มาดิเออก็มาดิหนึ่งหนึ่งอ่ะก็มาดิก็มาดิครับหนึ่งหนึ่งอ่ะ โอ้โหยามิสกุอิโร่เรียบร้อยครับผมเกมนี้โอ้โห damage หนึ่งล้านหนึ่งแสนบ้าไปแล้วโอ้โห โอ้โหเรียบร้อยเลยครับผมยามิแบกนะพลังแสนเก้าที่เหลือตัวประกอบบทยามิกูรับจบตัวเดียวเลยเรียบร้อยครับโอ้โหเดือดจริงๆครับ และนี่แหละครับผมคือการรีวิวครับยามิสกิโร่ครับหรือว่ายามิ Ceremony สีเขียวนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นทีมรถแห่นะครับผมว่าเล่นสนุกมากๆเลยนะเล่นสนุกมากนะครับทีมรถแห่นะครับแต่ว่าเราต้องเลี้ยง turn ครับแล้วก็ดูจังหวะการใช้ skill การเลือกตัวเลือก target ดีๆนะครับนะฮะก็น่าจะสนุกนะครับเพื่อนๆก็ใครอยากเล่นตามก็ตามสบายนะครับบอกเลยว่ามันจริงนะดูจาก feeling ผมนี่ผมขนาดยังไม่ได้อัพการ์ดอาวุธเฉพาะเนี่ยเป็นห้าดาวนะผมอัพห้าดาวเนี่ยผมมี damage แบบชัวร์ๆเลยเนี่ยเพิ่ม damage เพิ่มความแรง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชัวร์ๆเลยแล้วก็ damage เพิ่มมาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับน่าจะเดือดน่าจะมันกว่านี้อีกนะครับก็ลองดูเอาไปเป็นวิทยาทานนะครับผมเล่นแบบไหนก็ตามสบายเลยนะครับโอเคครับและนี่แหละครับผมคือการรีวิวครับยามิรถแห่เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ